นี่ก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้น ซื้อมาเมื่อวานนี่เด้อนี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นอันนี้ซื้อมาเมื่อวานนี่แหละจ้า ซื้อมาเมื่อวานนี่เอง ลูกชิ้น เดี๋ยวจะใส่พริก ไม่ใส่เยอะหรอก ใส่พริก
กระดูกหมูใส่ได้หลายบ่ได้ซื้อได้กินเพราะว่ามันจะสุก
อืมต้มไว้มันไปเปื่อยมาแรง ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำส้มนิดนึง ใส่พริก ผักไม่มีใช่ไหม
ไม่มีจ้ะ
ต้นหอมไม่มี ไม่มีผัก ไม่มีผักมีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้เราก็กินแค่นี้จ้า ไม่มีผักก็กินได้นะคะก๋วยเตี๋ยวทำเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยวทำเองจ้า กินแค่นี้